มันเป็นไงพี่ ห่างลึกเลยนะ
มันลึกเลยเหยียบลง
อ๋อ มันลึกมากเลย เหยียบลึก
เหยียบลึก
เดี๋ยวมาดูกันครับว่า อะไรหมด เออ ใช่ป่ะ
ใช่ไหม
โอเค เดี๋ยวมาดูกันครับว่าอะไรเสีย นะครับ เรามาเริ่มกันครับ ตอนนี้ผมมาเช็คดูนะครับ น่าจะ น่าจะคาร์ดหมด นะครับ น่าจะคาร์ดหมดนะครับ เดี๋ยวมาดูว่าผมจะเปลี่ยนคาร์ดเป็นยังไงนะเหยียบลึกนะครับ เหยียบเนี่ย เหยียบค่อนข้างจะลึกนะครับ เหยียบลึกแล้วเหยียบไม่ไป เหยียบลึกมากเลยนะครับ ที่เหยียบไม่ไป นะครับ ถอดสายพานนะครับ ถอดสายพานเสร็จแล้วนะครับ น็อตสามตัวนะครับ ด้านหน้านะครับ ตรงนี้ อาจจะมืดนิดนึงนะครับขอโทษนะครับ เดี๋ยวมาดูครับ เดี๋ยวไฟขยับอาจจะเห็นชัด น็อตตรงนี้นะครับ ทั้งหมดมีสามตัวนะครับ ถอดแค่ คลายนะครับ ไม่ต้องเอาออกนะครับ ถอดให้เหลืออยู่ประมาณนี้นะครับ โทษทีนะครับ ช่างอาจจะมือดำ ถอดเลยครับสามตัว อ่า เรามาดูละ เห็นไหมครับ โอ้ ปัญหานะครับ ปัญหานะครับ ขาแตกนะครับ ขาแตก ขาดหมดแล้วนะครับ อ่า ขาดหมดแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาเปลี่ยนกันครับ ส่วนหน้านะครับ โอเคนะครับ ตัวนี้ก็คือหน้ามอเตอร์นะครับ แล้วเปิดสวิตช์นะครับ เขาจะหมุน เห็นไหมครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับ ตัวคลัตช์นี้นะครับ ก็จะวิ่งเข้าไปสู่ไปตอนที่เราเหยียบ เขาจะวิ่งเข้ามาที่ตัวที่หมุนนะครับ ตัวตัวคลัตช์ตัวนี้นะครับ คลัตช์ตัวนี้ เรามาเปลี่ยนกันครับ อ่า เรามาดูกันต่อครับ หมดคลัตช์หมดครับ ตัวนี้เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนตัวใหม่นะครับ ตรงนี้นะครับ จะใส่ดีนะครับ ขูดของเก่าออกให้หมดนะครับ ตรงนี้ ของเก่าออกให้หมด หมดเลยนะครับ ดีนะครับ ไม่ถึงเหล็ก ใช้กระดาษทรายขัดก่อนนะครับให้สม่ำเสมอ อ่าเสร็จแล้วเราก็ใส่กาวเหลืองนะครับกาวเหลือง หรือกาวติดรองเท้าธรรมดาทั่วไปครับ ติดทั้งสองฝั่งเลยนะครับทั้งคลัตช์และก็ตัวมอเตอร์ ครับ เราจะถูให้ให้ให้แห้งนะครับ เมื่อทั่วแล้วนะครับทาทั่วแล้วนะครับทั้งคลัตช์นะครับทาทั่วแล้วก็ตัวนี้ตัวเหล็กก็ทาทั่วแล้วปล่อยกาวแห้งครับ ปล่อยกาวแห้งนะครับถึงจะใส่ได้ มอเตอร์นี้ต้องใช้มือหมุนด้วยใช่ไหมเนี่ย มันถึงจะหมุนใช่ไหม ไม่มอเตอร์ไอไอไอพัดลมอ่ะ
มันมีเงินเดือนเกษียณมาแล้วก็อยู่โรงเรียน เมียแต่ละเดือนไปซื้อ
คอยกาวแห้งเราใส่ได้เลยนะครับ
เหลือให้ก็คือใช้ คืออยู่บ้านเรามันเหลือใช้บ่เดือนหน้าก็เฮ็ดคือเก่าอีก เขาคิดจั่งซั้น เงินเขาหกเดือนลงไปมันสิเหลือแหน่ซื้อกินแหน่
กดให้สม่ำเสมอนะครับ แล้วเราใส่ถ่าน อ่ะเรียบร้อย
เอาว่ามันแม่ก็อยู่สบายคือมันดีเนาะหัวด้วย ว่าก็ติดตามเลยมันเคย มันบอกว่าเออไปซื้อไปซื้อ
เรียบร้อยครับเออมาลองมาลอง
บอกว่า จะไปอยู่ตามเรา จับมาอย่างเงี้ยแนวแย่
นะ
โอ้ย ยอด จะพูดจะพูด
เบิดเลยใช่ไหม
พูดเลย ไม่เหยียบลึกแล้วแค่แต่นั้นก็ไปละ
เออแค่แต่ก็ไปใช่ไหม
ปกติโอ้ยเหยียบ ไม่ไปเลยอ่ะ
อืม
เหยียบลึกจน ขยง
จับ
ครับครับ
อืม ขอบคุณครับในการรับชมนะครับผิดพลาดประการใดขออภัยด้วยครับเดี๋ยวอย่าลืมช่วยกดติดตามนะครับช่วยกด subscribe ให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ